เวลาไม่ใช่ศัตรู แต่คือกระจกที่บอกความจริงของสังขาร ลองฟังดีๆนะ เราไม่ได้กลัวเวลาเดินเร็วหรอก ที่เรากลัวจริงๆคือ กลัวว่าทุกอย่างที่เรารักจะไม่อยู่เหมือนเดิม เมื่อก่อนร่างกายเคยแข็งแรง วันนี้เริ่มมีอาการ เมื่อก่อนใจเคยทนได้ วันนี้เริ่มล้า เมื่อก่อนคนคนหนึ่งเคยอยู่ วันนี้เหลือแค่ความทรงจำ และเรามักพูดกับตัวเองว่า เวลาโหดร้าย เวลาเอาทุกอย่างไป เวลาเป็นศัตรูของชีวิต แต่ในพระพุทธพจน์ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราสู้กับเวลา พระองค์สอนให้เราเห็นความจริงที่เวลานั้นกำลังสะท้อนอยู่ต่างหาก เพราะเวลาทำหน้าที่เหมือนกระจก กระจกที่บอกเราตลอดว่า สังขารทั้งหลายไม่เคยสัญญาว่าจะอยู่กับเราได้ ถ้าเวลาเป็นศัตรูจริง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าอย่าประมาท แทนที่จะสอนให้เกลียดเวลา ทำไมเราถึงโทษเวลา ทั้งที่จริงๆเรากำลังโทษความไม่อยากเสียในชีวิตประจำวัน เรามักเผลอคิดว่า เวลาเป็นเหมือนมือที่มองไม่เห็น คอยฉกฉวยสิ่งสำคัญไปจากเรา แต่ถ้าหยุดดูให้ลึกอีกนิด เวลานั้นไม่ได้แย่งอะไรไปเลย เวลาเพียงเผยความจริงข้อหนึ่งให้เราเห็นคือ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นมีสิทธิ์เปลี่ยนและมีสิทธิ์ดับ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ชัดมากในหลักอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง แปลว่าอะไร แปลว่า สิ่งที่เรารักที่สุดในโลกนี้เป็นสังขาร และสังขารนั้นมีธรรมชาติไหลอยู่แล้ว เวลาจึงไม่ใช่ผู้ร้าย เวลาเป็นเพียงเครื่องฉายให้เห็นว่า เรากำลังเอาใจไปฝากไว้กับสิ่งที่ไม่รับปากว่าจะคงอยู่ เวลาไม่ได้ทำร้ายเรา ความอยากให้สิ่งไม่เที่ยงเที่ยงต่างหากที่ทำร้ายเรา อัปปมาทะ พระพุทธพจน์ที่เหมือนปลุกให้ตื่นจากความหลับของการผัดวัน ตรงนี้แหละ คือหัวใจของช่วงที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสถึงความไม่ประมาทไว้อย่างเข้มข้นในธรรมบท หมวดอัปปมาทะ ใจความคือ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย คือไม่ตายในทางธรรม ผู้ประมาทเหมือนคนตายแล้วทั้งเป็น ความหมายไม่ได้บอกว่า คนไม่ประมาทจะเป็นอมตะทางกาย แต่หมายถึง คนไม่ประมาทตื่นอยู่ ตื่นจากการเผลอปล่อยชีวิตให้ไหลไปโดยไม่รู้ตัว เราทุกคนมีสิทธิ์แก่ มีสิทธิ์เจ็บ มีสิทธิ์ตาย แต่มีบางอย่างที่เราเลือกได้ คือเราจะอยู่แบบหลับหรืออยู่แบบตื่น คนหลับใช้เวลาทั้งวันไปกับการวิ่งหนีความจริง คนตื่น ใช้เวลาทั้งวันไปกับการเห็นความจริง และปล่อยวางได้ทีละนิด พระพุทธเจ้าจึงไม่สอนให้เราด่ากาลเวลา แต่สอนว่าอย่าประมาท เพราะเมื่อเห็นความจริงว่าเวลาพาอะไรอะไรไปแน่ เรายิ่งควรตื่นให้เร็ว ไม่ใช่โกรธให้มาก เวลาจะพาเราไปอยู่แล้ว แต่ก่อนจะไป เราจะตื่นสักครั้งไหม เวลาเป็นกระจก เพราะมันบอกเราทุกวันว่า สิ่งที่เรียกว่าเราก็เป็นสังขาร นี่คือประเด็นที่ลึกขึ้นอีกชั้น เวลามิได้สะท้อนแค่ของที่เปลี่ยน เวลาสะท้อนว่าตัวเราเองก็เปลี่ยน เมื่อ10 ปีก่อน คุณคิดอีกแบบ เมื่อ5 ปีก่อน คุณรักอีกแบบ เมื่อปีที่แล้ว คุณกลัวอีกแบบ วันนี้ คุณเป็นคนละคนกับเมื่อก่อนในหลายเรื่อง แปลว่าอะไร แปลว่าตัวตนที่เราหวงแหนก็ไม่ใช่ก้อนหิน แต่มันเป็นกระแส เป็นความต่อเนื่องของเหตุปัจจัย เป็นสังขารที่กำลังถูกปรุงแต่งและเปลี่ยนทุกขณะ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณาขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยง เพราะถ้าเราเห็นแค่บ้าน รถ งาน ความสัมพันธ์ว่าไม่เที่ยง แต่ยังเห็นเราว่าเที่ยง เราจะยังเจ็บอยู่ดี เพราะสุดท้าย เวลาไม่ได้พาแค่สิ่งของไป มันพาความเป็นหนุ่มสาว พาความสด พาความแน่นอนในชีวิตไปด้วย และตรงนี้เองที่คนจำนวนมากเริ่มทุกข์ลึก เพราะเขาไม่รู้จะยึดอะไรแล้ว แต่ข่าวดีคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้ปล่อยให้เราว่างเปล่าแบบสิ้นหวัง พระองค์พาเรามาสู่ว่างแบบรู้ ว่างจากการยึดสิ่งไม่เที่ยงว่าเป็นที่พึ่ง เวลาไม่ได้แค่ทำให้สิ่งของเก่า มันทำให้เราเห็นว่าความยึดเก่าด้วย ถ้าเวลาเป็นกระจก เราควรส่องดูอะไรในกระจกนี้ เราจะยังไม่กระโดดไปไกลถึงบทไม่เกิดไม่ดับ เราจะเริ่มด้วยสิ่งที่ทำได้ทันที คือใช้เวลาเป็นครู ไม่ใช่ใช้เวลาเป็นศัตรู ให้คุณลองส่องกระจกของเวลาแบบนี้วันละ1 นาทีพอ วันนี้ร่างกายเปลี่ยนตรงไหน วันนี้อารมณ์เปลี่ยนตรงไหน วันนี้ความคิดเปลี่ยนตรงไหน วันนี้เรายึดอะไร และมันทำให้หนักตรงไหน และพูดกับตัวเองเบาๆว่า นี่แหละ สังขาร ไม่ได้ด่า ไม่ได้หนี ไม่ต้องปรุงให้สวย แค่เห็น เพราะในคำสอนพระพุทธเจ้า การเห็นความจริงไม่ใช่เรื่องเศร้า มันคือประตูของอิสรภาพ คนที่ยังไม่เห็น จะใช้ชีวิตทั้งวันเพื่อรักษาสิ่งที่รักษาไม่ได้ คนที่เริ่มเห็น จะใช้ชีวิตทั้งวันเพื่อรักษาใจให้หลุดจากการยึด ถ้าทุกอย่างต้องเปลี่ยน อย่างน้อยขอให้ใจเราเปลี่ยนจากการยึดไปสู่การรู้ทัน เวลาไม่ใช่ผู้ร้าย แต่เป็นสัญญาณเตือนให้เราไม่ประมาท ขอสรุปให้คมที่สุดของช่วงนี้นะ เวลาไม่ใช่ศัตรู เวลาเป็นกระจกสะท้อนความจริงของสังขาร ความทุกข์เกิดเมื่อเราอยากให้สิ่งที่ไม่เที่ยง เที่ยง พระพุทธเจ้าจึงสอนอัปปมาทะให้ตื่น ไม่ผัดวันไม่หลับในชีวิต และเราฝึกได้ทันที ด้วยการเห็นความเปลี่ยนเล็กๆ ในกาย ในใจ ในอารมณ์ และก่อนจบช่วงที่หนึ่ง อยากทิ้งคำถามหนึ่งไว้ให้คุณถือไปทั้งคืน ไม่ต้องตอบด้วยปาก ตอบด้วยการมองชีวิตจริงของตัวเองก็พอ ถ้าเวลาไม่หยุดเดิน เราจะยังฝากใจไว้กับสิ่งที่เดินหนีเราอยู่ไหม ในช่วงที่สองเราจะลงลึกกว่านี้ เราจะดูให้ชัดว่าอดีต อนาคต ปัจจุบัน ทำไมถึงกลายเป็นกับดักเวลาที่ทำให้คนทุกข์ซ้ำๆ และพระพุทธเจ้าชี้ทางอย่างไร ให้เราไม่ถูกเวลากลืนกินทางใจ ช่วงที่สอง กาลเวลากลืนกินทุกสิ่ง พระพุทธเจ้าชี้อดีต อนาคต ปัจจุบันให้เห็นตามจริง เมื่อช่วงที่แล้วเราเห็นแล้วว่า เวลาไม่ใช่ศัตรูสแลชแต่มันคือกระจกที่สะท้อนความจริงของสังขาร แต่ช่วงนี้เราจะลงลึกกว่านั้นอีกขั้น เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง พระองค์ชี้ตรงไปที่กับดักของเวลาที่ทำให้ใจเราทุกข์ซ้ำๆ นั่นคือ อดีตสแลชอนาคตสแลชปัจจุบัน และพระองค์ตรัสไว้คมมากในภัทเทกรัตตสูตรว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วสแลชไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงสแลชผู้ใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่น นี่ไม่ใช่คำปลอบใจ นี่คือแผนที่ออกจากคุกของเวลา กับดักอดีต สิ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่ใจยังวนอยู่ตรงนั้น อดีตเป็นเรื่องแปลก มันไม่อยู่แล้ว แต่ความรู้สึกเหมือนยังอยู่ เราอาจนั่งอยู่วันนี้สแลดแต่ใจกลับไปอยู่วันนั้น กลับไปแก้คำพูดสแลดกลับไปย้อนภาพสแลดกลับไปคิดว่าถ้าวันนั้นเรา พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว แปลว่า อดีตไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย อำนาจนั้นเกิดจากใจเราที่ยังยื่นมือไปคว้าเงา และเพราะเราคว้าเงา เราจึงหลุดจากสิ่งที่มีอยู่จริงตรงหน้า หลุดจากลมหายใจสแลดหลุดจากกายสแลดหลุดจากงานสแลดหลุดจากคนที่ยังอยู่ อดีตทำร้ายเราไม่ได้ แต่การคุยกับอดีตซ้ำๆทำร้ายเราได้ กับดักอนาคตยังไม่มา แต่ใจเราวิ่งไปรับทุกข์ไว้ก่อน อีกด้านหนึ่งคืออนาคต อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่มาถึงสแลดแต่เรากลับมุ่งหวังหรือหวาดกลัวมันจนใจปั่นป่วน พระพุทธเจ้าใช้คำตรงมากว่า ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง เพราะความทุกข์จำนวนมาก ไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดแล้ว แต่เป็นทุกข์ที่เราสร้างซ้อมไว้ล่วงหน้า กลัวว่าจะเจ็บสแลดเลยทุกข์ก่อนเจ็บ กลัวว่าจะเสียสแลดเลยทุกข์ก่อนเสีย กลัวว่าจะล้มสแลดเลยหมดแรงก่อนเริ่ม นี่แหละ คุกของอนาคต มันทำให้เราใช้ชีวิตแบบอยู่ไม่เต็ม เพราะใจฝากไว้กับวันพรุ่งนี้มากเกินไป และในภัทเทกรัตตสูตรยังมีประโยคที่แทงใจมากว่า วันนี้เอง ควรทำความเพียรให้สำเร็จสแลดใครเล่าจะรู้ว่าพรุ่งนี้ความตายจะมา ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวตาย แต่เพื่อให้เราตื่น ว่าอย่าผัดชีวิต เราไม่ได้กลัวอนาคต เราแค่ยังไม่รู้วิธีอยู่กับปัจจุบันให้เป็น กับดักปัจจุบันอยู่ ตอนนี้ก็จริง แต่ใจถูกกลืนด้วยความเผลอ พอพูดถึงปัจจุบันหลายคนจะบอกว่า ผมอยู่กับปัจจุบันแล้ว แต่ลองถามให้ลึกอีกนิด อยู่กับปัจจุบันแบบไหน อยู่แบบรู้ทัน หรืออยู่แบบเผลอเพลิน อยู่แบบเห็นตามจริง หรืออยู่แบบหลงตามอารมณ์ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราแค่อยู่ปัจจุบันแบบคำคมสวยๆ พระองค์สอนให้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน คำว่าเห็นแจ้งต่างจากอยู่เฉยๆมาก เพราะเห็นแจ้งคือเห็นการเกิดดับของสังขาร เห็นความเปลี่ยนของความรู้สึก เห็นความคิดผุดขึ้นแล้วดับไป เห็นความอยากมาแล้วไป และนี่คือจุดที่ทำให้เวลาหมดฤทธิ์ในใจ เพราะเวลาจะมีอำนาจได้ เมื่อเราหลงว่าสิ่งนี้ต้องอยู่ แต่ถ้าเราเห็นตามจริงว่ามันกำลังเกิดดับ ใจจะค่อยๆคลายเอง พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นสามกาลเพื่อให้เราหลุดจากการยึดขันธ์ มีคนเข้าใจผิดว่า พระพุทธเจ้าห้ามคิดถึงอดีตหรืออนาคตแบบตัดขาด จริงๆไม่ใช่แบบนั้น พระองค์กำลังชี้ว่าความยึดมั่นในขันธ์ต่างหากคือรากของทุกข์ ไม่ว่าขันธ์นั้นจะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ในสังยุตตนิกายหมวดขันธ์มีหลักที่กล่าวซ้ำๆว่า ขันธ์ทั้งหลายเป็นอนิจจัง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ความหมายคือ ต่อให้เรายึดความทรงจำดีๆในอดีต slash มันก็ยังเป็นสังขาร ต่อให้เรายึดความฝันสวยๆในอนาคต slash มันก็ยังเป็นสังขาร ต่อให้เรายึดอารมณ์สุขในปัจจุบัน slash มันก็ยังเป็นสังขาร สังขารมีธรรมชาติเดียวกัน คือเกิดแล้วดับ เวลาไม่ได้กลืนเรา แต่ขันธ์ที่เรายึดไว้ต่างหากที่กำลังกลืนใจเรา วิธีออกจากคุกของสามกาล ทำตามภัทเทกรัตตสูตรแบบจับต้องได้ เอาละ ตรงนี้สำคัญมาก ฟังให้ดี เพราะนี่คือวิธีใช้จริงในชีวิตประจำวัน ขั้นที่ 1 จับทันทีเมื่อใจหลุดไปอดีต เมื่อรู้สึกว่าใจเริ่มย้อน ให้พูดในใจสั้นๆว่า ล่วงไปแล้ว แล้วกลับมาที่สิ่งกำลังมี เช่น ลมหายใจ slash เสียง slash สัมผัส นี่คือการทำตามพุทธพจน์ว่า สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว ขั้นที่ 2 จับทันทีเมื่อใจวิ่งไปอนาคต เมื่อรู้สึกว่ากังวล slash คิดวนเรื่องพรุ่งนี้ ให้พูดในใจว่ายังไม่ถึง เพราะสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง แล้วกลับมาดูว่า ตอนนี้ร่างกายเป็นอย่างไร ตอนนี้ใจตึงตรงไหน ตอนนี้ลมหายใจสั้นหรือยาว ขั้นที่ 3 ฝึกเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันด้วยคำถามเดียว เวลามีอารมณ์เกิดขึ้น ไม่ต้องรีบผลัก ไม่ต้องรีบตาม ให้ถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้มันกำลังเกิดหรือกำลังดับ คำถามนี้จะพาเรากลับมาเป็นผู้เห็น แทนที่จะเป็นผู้ถูกลาก และนี่แหละคือหัวใจไม่ง่อนแง่นไม่หวั่นไหวในภัทเทกรัตตสูตร เห็นให้ทันแค่ครั้งเดียว คุณจะรู้ว่าใจไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของเวลา พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นเวลาเพื่อไม่ให้เวลาครอบงำใจ อดีตล่วงไปแล้ว slash อย่าคว้าเงา อนาคตยังไม่ถึง slash อย่าวิ่งไปรับทุกข์ก่อนเวลา ปัจจุบันสำคัญที่สุด slash แต่ต้องเป็นปัจจุบันที่เห็นแจ้ง ไม่ใช่ปัจจุบันที่เผลอ เมื่อเราทำได้ เวลาเริ่มหมดอำนาจ เพราะใจไม่ถูกลากไปข้างหลัง slash ไม่ถูกดูดไปข้างหน้า และไม่ถูกกลืนด้วยความเผลอในตอนนี้ ประโยคฝากไว้ก่อนจบช่วงนี้ อดีตเป็นบทเรียนไม่ใช่บ้าน อนาคตเป็นทิศทางไม่ใช่โซ่ตรวน ปัจจุบันคือประตูเดียวที่ออกจากทุกข์ได้จริง ช่วงต่อไปเราจะไปถึงประโยคที่ลึกที่สุดของชื่อเรื่อง กาลเวลากลืนกินทุกสิ่งแม้ตัวมันเอง หมายความว่าอย่างไรในทางธรรม และทำไมเมื่อเห็นความเกิดดับจนสุดทาง เวลาเหมือนหมดที่ยืนในใจ ช่วงที่ 3 แม้ตัวมันเอง เมื่อเห็นสิ่งไม่เที่ยงจนสุดทาง จะพบสิ่งพ้นกาลเวลา ลองถามใจตัวเองตรงๆนะ เราเคยคิดไหมว่า เวลากลืนกินทุกสิ่ง แต่ทำไมบางคนอยู่ในโลกเดียวกัน เวลาเท่ากัน กลับไม่ถูกเวลากัดกินใจเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะเขามีชีวิตสมบูรณ์แบบกว่าเรา แต่เพราะเขาเริ่มเห็นความจริงลึกกว่าที่ตาเห็น และความจริงนั้น พระพุทธเจ้าชี้ไว้ชัดมากว่า สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็ยังไม่ถึง ผู้ใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลน วันนี้เราจะไปถึงคำว่า แม้ตัวมันเอง คือ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงจนสุดทาง จะเกิดสิ่งหนึ่งในใจขึ้นมา สิ่งที่เวลาแตะต้องไม่ได้ เวลากลืนกินได้ เพราะเรายังให้อาหารมันด้วยการยึด ขอพูดแบบตรงที่สุดนะ เวลาจะกลืนกินใจเราได้ ก็ต่อเมื่อในใจยังมีของให้มันกลืน ของนั้นคืออะไร คือความยึดว่าสิ่งนี้ต้องอยู่ คือความยึดว่าฉันต้องเป็นแบบเดิม คือความยึดว่าชีวิตต้องไปตามแผนของฉัน พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราเอาชนะเวลา แต่สอนให้เห็นธรรมชาติของสิ่งปรุงแต่งว่าไม่เที่ยง และเมื่อเห็นจริงจนใจคลาย เวลาจะเหมือนไม่มีอะไรให้กัด เวลาไม่ได้แย่งความสุขเราไป เราต่างหากที่เอาความสุขไปฝากไว้กับของที่กำลังผุพัง จุดเปลี่ยนสำคัญ จากรู้ว่าไม่เที่ยง ไปสู่เห็นการเกิดดับจริงๆ หลายคนฟังธรรมแล้วพยักหน้า ใช่ใช่ทุกอย่างไม่เที่ยง แต่พอเจอความจริง น้ำตาไหล ใจพัง เหมือนลืมหมด เพราะการรู้ยังเป็นความคิด แต่การเห็นเป็นประสบการณ์ตรงในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าให้เครื่องมือที่เฉียบคมมาก เรียกว่าอนิจจสัญญา การเจริญความหมายรู้ว่าไม่เที่ยงให้สม่ำเสมอ ในพระสูตรสายสังยุตตนิกายกล่าวว่า เมื่อเจริญอนิจจสัญญาให้มาก ย่อมกำจัดความกำหนัด ความหลง และความถือตัวตนได้ พูดง่ายๆคือ ไม่ใช่แค่ท่องว่าไม่เที่ยง แต่ให้ระลึกเห็น ย้ำ จนใจเริ่มวางเอง ตัวอย่างในชีวิตจริง อารมณ์เศร้าขึ้นมา แทนที่จะจม ให้เห็นว่ามันเกิดไม่กี่นาที มันแปลและมันดับ ถ้าเห็นอย่างนี้จริงๆ ใจจะเริ่มเชื่อด้วยประสบการณ์ว่า ความทุกข์ก็เป็นสังขารชนิดหนึ่ง เกิดแล้วดับได้ ไม่เที่ยง ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือประตูที่เห็นทางออก แล้วคำว่าแม้ตัวมันเอง หมายถึงอะไรในทางธรรม นี่คือหัวใจของชื่อเรื่อง กาลเวลากลืนกินทุกสิ่ง แม้ตัวมันเอง เวลาจะมีความหมาย ก็เพราะเรายังจับความเกิดดับมาเรียงเป็นเส้น เราจึงเรียกมันว่า เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ แต่เมื่อการภาวนาเดินลึก เราเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าอดีตอนาคต เป็นเพียงความคิดที่ผุดในปัจจุบัน และแม้ปัจจุบันที่เรายึด ก็ยังเป็นสังขารที่เกิดดับเป็นช่วงๆ เมื่อเห็นละเอียดขึ้นเรื่อยๆ ใจจะค่อยๆหันจากสิ่งที่เกิดดับ ไปหาสิ่งที่ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าตรัสถึงธรรมที่ไม่ปรุงแต่งว่า อสังขตธรรม มีลักษณะสามอย่างคือ ไม่ปรากฏความเกิด ไม่ปรากฏความเสื่อม และเมื่อตั้งอยู่ ไม่ปรากฏความแปรปรวน และในคัมภีร์อุทาน มีถ้อยคำสำคัญมากว่า มีสิ่งที่ไม่เกิด ไม่เป็น ไม่ทำ ไม่ปรุงแต่ง เพราะมีสิ่งนี้จึงปรากฏทางออกจากสิ่งที่เกิดแล้ว ปรุงแต่งแล้วคำว่าแม้ตัวมันเองจึงสื่อว่า เมื่อใจไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งเกิดดับ เวลาก็เหมือนหมดที่ตั้งในใจ เพราะเวลาพึ่งพาความยึดเป็นเชื้อเพลิง เวลาผ่านไป แต่ผู้ที่เห็นตามจริง จะไม่ถูกเวลาผ่านทับใจเหมือนเดิม ทำไมโลกดิจิทัลยิ่งทำให้เราถูกสามกาลกลืนง่าย ขอพาโยงเข้าปัจจุบันแบบตรงๆ โลกออนไลน์ทำให้อดีตไม่ยอมผ่านไปง่าย รูปเก่า ข้อความเก่า คลิปเก่า เด้งขึ้นมาให้ย้อนซ้ำ และทำให้อนาคตน่ากังวลกว่าเดิม เพราะเราถูกเปรียบเทียบ ถูกเร่ง ถูกคาดหวังตลอดเวลา ในมุมจิตวิทยาสแลชประสาทวิทยา ใจคนเรามีแนวโน้มคิดวนเมื่อไม่อยู่กับปัจจุบัน ยิ่งเสพข้อมูลเร็วๆสลับแอปบ่อยๆ ใจยิ่งกระโดดอดีตถึงอนาคตถี่ขึ้น ผลคือ เวลายังเดินเท่าเดิม แต่ความเหนื่อยในใจเพิ่มขึ้น แล้วทางออกแบบพุทธคืออะไร ไม่ใช่หนีโลก แต่คือฝึกเห็นสังขารตามจริง จนใจมีที่พึ่งภายใน ต่อให้โลกเร็วแค่ไหน ใจก็ไม่ต้องวิ่งตามทุกคลื่น วิธีปฏิบัติในช่วงนี้ เห็นไม่เที่ยงจนสุดทางแบบทำได้จริง วันละ3 นาที ถ้าคุณอยากเริ่มจากจุดที่จับต้องได้ ลองทำแบบนี้วันละ3 นาทีพอ ขั้นที่ 1 เลือกหนึ่งสังขารที่กำลังเปลี่ยน เช่นลมหายใจ หรือความตึงที่อก หรือความคิดที่กำลังว้าวุ่น ขั้นที่ 2 ดูให้เห็น3จังหวะเกิด มันเริ่มขึ้น แปร มันเปลี่ยนระดับ ดับ มันคลายหรือหายไป ขั้นที่ 3 กระซิบกับใจสั้นๆ ไม่เที่ยง ไม่ต้องพูดเยอะ พูดเพื่อให้ใจจำทาง นี่คือการเจริญอนิจจสัญญาแบบเรียบง่าย ที่พระสูตรยืนยันว่าเมื่อทำมาก ย่อมถอนความหลงและความถือตัวตนได้ ดูให้ชัดว่ามันดับเองได้ แล้วใจจะเลิกกลัว สรุป เมื่อไม่มีสิ่งให้ยึด เวลากลืนตัวมันเองในใจเรา เราไม่ทุกข์เพราะเวลาเดิน เราทุกข์เพราะใจไปยึดสิ่งที่เดินหนี พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นสังขารเกิดดับจนเกิดอนิจจสัญญา เมื่อเห็นจริง ใจจะค่อยๆคคลายจากสิ่งปรุงแต่ง แล้วจะเริ่มสัมผัสทางออกไปสู่ธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง อสังขตธรรม และตรงนี้เองคือความหมายของประโยค กาลเวลากลืนกินทุกสิ่ง แม้ตัวมันเอง เพราะเมื่อใจไม่เกาะสิ่งเกิดดับ เวลาก็ไม่เหลืออำนาจที่จะกัดกินใจ คืนนี้ก่อนนอน ขอให้คุณลองมองหนึ่งอย่างที่กำลังเปลี่ยน แล้วพูดกับใจเบาๆว่า มันเปลี่ยนได้ ฉันก็วางได้ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองให้คุณมีสติ มีความกล้าหาญที่จะเห็นความจริง และมีความอ่อนโยนพอที่จะปล่อยวาง ให้ใจเบา แม้โลกจะหนัก ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจธรรมะมากขึ้น ฝากกดแชร์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์คำว่าเห็นธรรม เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เพื่อเดินทางสายนี้ไปด้วยกันนะครับ